เป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับทุกคนมันตรงกับวันโกหกแห่งชาตินั่นเองครับทุกคนผมจะมาแกล้งเพื่อนแล้วก็แกล้งแม่ตัวเองนะครับทุกคน
ไม่ได้เลยครับ
ทำไม่เป็นค่ะไม่เคยทำอายุเยอะแล้วไม่เคยทำค่ะ
โอเคค่ะ แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันเราจำเป็น
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ครับก็อยู่กับผมเต้ Uptooyou Channel นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานกับการถ่ายคลิป YouTube นะครับก็ติดเนื่องมาจากติดสอบเออติดสอบไปแหละแล้วก็ต้องเคลียร์งานอะไรต่างๆนะครับช่วงนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ YouTube นะครับก็คลิปก็เลยออกมาแบบนั้นแหละครับงั้นๆ <laughs> มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับทุกคนมันตรงกับวันโกหกแห่งชาตินั่นเองนะครับทุกคน What? What the fuck? เปิดคลิปนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมจะมาทำอะไรนะครับทุกคนใช่วันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนครับใช่แกล้งอีกแล้วครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแกล้งเพื่อนแล้วก็แกล้งแม่ตัวเองนะครับทุกคน What the fuck? เราก็มีตัวช่วยในการแกล้งครับนั่นก็คือแอป Joker Phone นะครับ สามารถไปโหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ เราก็เข้าไปใน Google Play Store ก่อนเลยเนาะทุกคน นี่นะครับทุกคนเราก็เข้ามาในแอป Google Play Store แล้วนะครับทุกคนคือที่ทุกคนเห็นเมาส์คือผมใช้ในโปรแกรมจำลองครับผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ พิมพ์ไปคำว่า Joker Phone นะครับนี่ครับผมพิมพ์ไปแล้วนะครับนี่ครับกดเข้าไปเลยครับทุกคนก็จะเป็นรูปคนยืนหัวเราะนะครับทุกคนก็กดเข้าไปเลย นี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้ครับการโทรแกล้ง Joker Phone นะครับทุกคนกดติดตั้งจัดไป
A few moments later.
มาครับทุกคนก็ผมตอนนี้กำลังโหลดอยู่ครับคือเน็ตกากนะครับทุกคนก็เราจะมายกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับก็ผมเคยโทรไปแกล้งเพื่อนครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วเออ
Okay.
<coughs> ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube นะครับก็ลองโทรไปแกล้งดูปรากฏว่าเพื่อนเชื่อสนิทเลยครับทุกคนเราก็จะมาเปิดเสียงเพื่อนให้ดูนะครับให้ให้ดูให้ฟังอ่ะเออเปิดเสียงเพื่อนให้ฟังก็มาฟังกันนะครับทุกคนตั้งใจฟังดีๆผมจะเปิดเสียงสุดละอยู่ไหนวะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะ คือดิฉันเห็นว่าคุณเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของฉันอีกแล้วอะค่ะ ทำไมคุณต้องมาใช้ Wi-Fi ของดิฉันด้วยอะคะ ไม่คือไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณช่วยกรุณาออกจาก Wi-Fi ของดิฉันทีได้ไหมคะ
ได้ครับ
คือดิฉันมีปัญหาว่าอินเทอร์เน็ตของดิฉันอะช้ามากเออแล้วเนี่ยทำไมคุณต้องโหลดหนังอะไรเยอะขนาดนี้ด้วยอะ
ไม่ได้เลยครับ
ขอโทษนะคะดิฉันอาจจะโกรธไปนิดนึงจริงๆเนี่ยจะใช้ Wi-Fi ก็ก็ใช้ไปเถอะค่ะนะคะแต่ขอร้องช่วยหยุดโหลดหนังสักทีเถอะได้ไหมคะ เออแล้วอีกอย่างนะทำไมคุณไม่ไปหางานทำอ่ะคุณจะได้มีเงินมาจ่ายค่า Wi-Fi ของคุณเอง คุณรู้อะไรไหมคุณอ่ะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมประเทศเนี้ยยังไม่เจริญสักทีคุณไม่คิดบ้างเหรอ เออลืมคุณมันหน้าหนาอยู่แล้วนี่ใช่ปะ <laughs>
What the hell?
นั่นแหละครับทุกคนก็ตัวอย่างนะครับคืออันนี้มันบันทึกเสียงให้เองนะครับคือผมโทรไปหาเพื่อนนะครับมันก็ออกมาเป็นแบบเมื่อกี้แหละครับทุกคนคือแบบโทรไปตอนแรก <laughs> คือแบบนั่งฟังอยู่แบบโคตรฮานะทุกคน <laughs> คือแบบแล้วแล้วมันมันเกือบไปหาเจ้าของหอจริงๆนะทุกคนผมก็โทรไปบอกมันไอหลังจากแกล้งเสร็จผมก็โทรไปบอกมันมันก็แบบเฮ้ยไอเต้ มีคนโทรมาแบบน่าจะเป็นเจ้าของหอว่ะที่กูแอบเล่น Wi-Fi คือมันแอบเล่นจริงๆนะทุกคน <laughs> โคตรหา โอเคแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเราก็จะโทรไปแกล้งเพื่อนกับแม่นะครับคือมันให้เติมแล้วแต่ผมไม่มีเงินนะครับไม่ไม่มีสปอนเซอร์ครับ
ไม่มีเงินนะครับไม่ไม่มีสปอนเซอร์ครับ
รู้สึกว่าในโน้ตบุ๊กในโปรแกรมจำลองผมน่าจะโหลดไม่ได้ครับคือแบบโหลดโคตรนานแม่งยังไม่เสร็จผมก็เลยโหลดมาในโทรศัพท์นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นปะนี่แอปนี้ นี่นะครับมันจะมีการโทรอยู่สองครับและนี่ก็เป็นเอ่อรายการที่เราจะไปแกล้งครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะนี่ครับเยอะอยู่นะครับทุกคนลองไปโหลดกันมาเล่นดูนะครับทุกคนสนุกนะสนุกนะแกล้งเพื่อนสนุกนะ ถ้าถ้ารู้เบื่อสนุกเลย เราก็จะไปหาเบอร์โทรเพื่อนนะฮะทุกคนก็หลังจากที่กดเข้าไปนะครับทุกคนนี่ครับทุกคนเราก็อยู่ในหน้านี้ใช่ไหมทุกคนโปรแกรมจำลองใช้ไม่ได้แม่งโคตรอนาถเลยอัดหน้าจอมือถือก็ไม่ได้ นี่ครับเข้าหน้านี้ครับทุกคนเราก็เลือกนะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเอาหัวข้ออะไรไปแกล้งเพื่อนครับการโทรแกล้งจะถูกบันทึกไว้เพื่อให้คุณสามารถแบ่งปันได้ <laughs> ผมชอบชอบมากเลยอะ
What the hell?
เราก็ใส่หมายเลขตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเห็นปะนี่ใส่ในนี้เลยใส่เป็นได้เลยเบอร์โทรแฟนเบอร์โทรกิ๊กเบอร์โทรเพื่อนอะไรใส่ไปได้หมดเลยถ้าจะไปแกล้งใครนะอืม
Okay.
เออเออจะเล่นก็เล่นแต่ว่าก็ว่างอยู่นั่นแหละ
เออเดี๋ยว
เล่นได้ตอนนี้เลยป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูโทรไปบอกอีกทีตอนนี้กูกำลังทำงานส่งอาจารย์อยู่ประมาณสองสามบท
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงจะปิดเทอมแล้วยังมีงานอีกเหรอ
มีอาจารย์เพิ่งสั่ง
โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลย
มันอยู่ครับทุกคน <laughs> แหลมแล้วกู ได้เวลาปั่นแล้วครับทุกคน มาแล้วทุกคนก็กรอกเบอร์ไปเลยนะครับทุกคนกรอกไปตรงนี้นะที่ผมเคยใส่นะฮะนี่ครับทุกคนใส่เบอร์เสร็จแล้วเราก็กดก็แล้วเราก็กดการโทรแกล้งเลยนะครับที่มันเป็นสีแดงครับกดไปนะครับ ครับทุกคนตอนแรกผมกดเบอร์เพื่อนแล้วครับแต่มันโทรไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ลองแกล้งแม่ก่อนก็ได้นะทุกคนหรือว่ามันให้แกล้งแม่ก่อนวะอ๋อ ทุกคนเออไอคือที่ผมใช้ไปมันมันยังไม่ได้โทรนะมันแค่รอดำเนินการเฉยๆนะทุกคน นี่นะครับทุกคนถ้าเราจะโทรเราก็กดตรงนี้แม่งโง่อีกแล้ว เห็นไหมครับทุกคนนี่ถ้ามันจะถ้ามันให้โทรเราก็กดโทรตรงนี้นี่คือรอดำเนินการนะครับทุกคนคือนึกว่าโทรหาเพื่อนไม่ได้นะทุกคนเออที่จริงมันโทรได้เว้ยงั้นแกล้งเพื่อนก่อนดีกว่า <laughs> ค่อยไปแกล้งแม่รอมันดำเนินการก่อนนะทุกคนก็มาฟังแผนอันชั่วร้ายของผมกันเลยนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจาก commerceg ดอท คอม นะคะ ดิฉันโทรมายืนยันออเดอร์สั่งซื้อ
เอ้า เอ้า มันวางอ่ะอ๋อ จบแล้วมันวางทำไมวะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย แม่งไม่มีตังค์เติม มาแล้วครับทุกคนหลังจากโทรหาเพื่อนไม่สำเร็จนะครับเพื่อนไม่ช่วยทำมาหากินเราก็ต้องโทรหาแม่นะครับทุกคน ขออนุญาตโทรหานะครับ คุณนารี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแนนนะคะ ดิฉันโทรมาจากฝ่ายรักษาความปลอดภัยของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของคุณนะคะ เพราะว่าเราตรวจพบกิจกรรมน่าสงสัยบนโซเชียลมีเดียของคุณ คุณพอจะมีเวลาสักครู่ไหมคะ คือว่าจากระบบติดตามอินเทอร์เน็ตของเราอะนะคะ เราพบว่าคุณล็อกอินเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนอื่นนะคะ คุณเจตนาทำหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไม่เป็นไม่เคยทำค่ะ
คือดิฉันต้องรบกวนแจ้งนะคะว่าการกระทำแบบนี้ตามกฎหมายถือว่าเป็นการปลอมตัวค่ะ
ทำไม่เป็น
เราเลยจำเป็นต้องรายงานให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงทราบนะคะ คุณมีอะไรจะแจ้งไหมคะ
ทำไม่เป็นค่ะไม่เคยทำอายุเยอะแล้วไม่เคยทำค่ะ
โอเคค่ะ แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันเราจำเป็นต้องเขียนรายงานไปถึง Facebook Google Instagram Twitter นะคะ แล้วก็พวกเขาคงจะต้องปิดช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณทั้งหมดก่อนที่ทุกอย่างจะได้รับการชี้แจงอะค่ะ คุณโอเคไหมคะ
ทำก็ไม่ได้ทำเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ จริงๆเล่นไม่เป็นหลานก็หลานก็นั่นให้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คอมพิวเตอร์ที่เราพบกิจกรรมน่าสงสัยเนี่ยอยู่ที่เชียงดาว
จ้ะ
นี่เป็นที่อยู่ของคุณใช่ไหมคะ
ที่ไหนเชียงดาวเหรอคะที่ไหนคะ
อ้าว อุ้ยขอโทษด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเชียงดาว งั้นคุณก็โดนเพื่อนแกล้งซะแล้วล่ะ
งง งงไป
เป็นไงคะชอบไหมคะ
ตายงง เอ้า ทำไมแกล้งอะไรคะเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ ไม่วะ
เอางง <laughs> แม่ปวดเอวแล้ว ไปโทรไปเฉลยแม่ก่อน
A few moments later.
เชียงดาวเชียงดาวปะ
อะไรเชียงดาวอะไร
เมื่อกี้มีคนโทรไปไหม
เออใครแกล้งแม่วะอะไรวะงงงงเลย
ใครแกล้งอ่ะ
จะรู้ไหมอ่ะแม่ก็งงอยู่เนี่ยพูดปะ
อยากอยากอยากรู้ไหมใครแกล้ง
แกแหละ
<laughs>
แม่ก็งงใครวะแล้วเสียงผู้หญิงใครอ่ะ
มันเป็นแอปเอ่อ Joker Phone มันอยู่ในโทรศัพท์ไปโหลดแอปมาแล้วก็
แม่ก็งงแม่ก็งงแม่ก็ฟังงงงไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เคยเล่นค่ะอายุเยอะแล้ว
เอาไม่เคยแม่ไม่เคยทำมีแต่นี่ไงมีแต่นุชทำให้นะจะบอกว่าโกงอะไรไม่เข้าใจแม่ก็ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องแม่เคยทำเองที่ไหนล่ะ
โทรแกล้งเฉยๆโทรแกล้งเฉยๆ
ก็นั่นแหละแกล้งทำไมแม่อ่ะ
เอาวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนไงวันโกหกสากลไง ตอนนี้ได้แล้วนะทุกคนเราก็มาเปิดฟังเลยนะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจาก commerce g dot com นะคะ ดิฉันโทรมายืนยันออเดอร์สั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งไว้อะค่ะ ถูกต้องไหมคะ
ไม่ตอบ แค่เนี้ยแค่เนี้ย <laughs> What the fuck? ทุกคนครับก็คือนะฮะเพื่อนผมตัดสายไปอีกแล้วนะครับทุกคนเออคือคลิปนี้แม่งโคตรจะ fail เลยนะทุกคน fail ซ้ำ fail ซ้อนนะครับโทรไปหาเพื่อนอีกคนตัดสายโทรไปหาเพื่อนอีกคนตัดสายตัดสายเก่งมากเลยทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปดีกว่าเนาะมันโคตร fail เลยโทรแกล้งแม่อย่างเดียวโอ้โห เดี๋ยวค่อยไปพัฒนาฝีมือการแกล้งใหม่นะทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tae Uptooyou ด้วยนะครับและช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
あ
อยากให้ผมทำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะครับคอมเมนต์มา
あセックスやりたいな。
อยากทำแล้ว
ああ
แม่งเอ้ยโคตรเสียดายแม่งแต่นาน
気持ちいいな。ああセックス。